ำพี่น้องหาหน่อไม้เบิ่ง หน่อนี่ยังงามเลย
ใหญ่
อุดาไฟ
นี่หนักน่าจะ2 โล
เออ แกขายเป็นโลโล30อ่ะ จนคำ
ไม่ใช่ไหม
หมดแล้วไปกออื่น เนี่ยยางงามเลย โอ้หนักมากเลยอ่ะ ดู เบลอเลย
หนัก2 โลประมาณ
เก็บบักงอแล้วก็พากันมาซับหน่อไม้เออ เมียแอแล่
สีตรงหามละล่างไม่ไหว